วัสดีครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยมีอัปเดตใหม่ อัปเดตใหญ่นะครับทำให้คนเนี่ยบ่นกันมากมายเหมือนเล่นเกมใหม่กันเลยทีเดียวครับก็คือ patch นะตอนนี้นั่นเองนะครับที่อัพไอเทมมายกชุดนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยงงกันไปหมด เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายสิ่งที่ผมรู้เท่านั้นนะครับ เอามาจากประสบการณ์ครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะหาข้อมูลจากไหนเหมือนกันนะครับ ส่วนเนื้อหานะครับผมจะแบ่งเป็นสอง สองส่วนนะส่วนแรกนะครับผมจะพูดเกี่ยวกับการหลอมไอเทมนะครับว่ามันหลอมยังไง วิธีการหลอมช่วงไหนอะไรยังไงเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วงที่สองเนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับไอเทมใหม่ ตอนนี้นะครับไอเทมเนี่ยจะแบ่งเป็น ห้า ระดับนะครับระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมเรียกแบบนี้กันง่ายๆแล้วกันนะครับ บางคนก็เรียกเป็นสีนะครับ สีเทา สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีทอง ก็ว่ากันไปนะครับ ในการหลอมนะครับจะหลอมได้ช่วงละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น แต่ละห้า turn เนี่ยจะมี creep มาใช่ไหมครับในช่วงนั้นเนี่ยก็จะหลอมได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถหลอมได้ครั้งที่สองนะครับ ต้องรอรอบถัดไปถึงจะหลอมใหม่ได้นะครับ ในการหลอม ส่วนหลอมนะครับไอเทมเนี่ยที่แบ่งเป็น ห้า ระดับเนี่ย ระดับแรกเนี่ยก็จะราคา หนึ่ง บาทนะครับ ระดับ สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยก็จะตามไล่ไประดับนั้นเลยนะครับ ระดับ สอง ก็ สอง บาท ระดับ สาม ก็ สาม บาท ระดับ สี่ ก็ สี่ บาท ระดับ ห้า ก็ ห้า บาท เวลาหลอมเนี่ยมันก็จะมีช่วงของมันนะครับ ว่าใช้กี่บาทในการหลอมรวมนะครับ เราก็ คลิกคลิกคลิกไปครับ ให้ได้ระดับที่เราต้องการที่จะหลอมนะครับ ส่วนเทคนิคนะครับที่ผมใช้ในการหลอมไอเทมใหม่เนี่ยแน่นอนครับไอเทมที่มันทรงพลังก็คือไอเทมระดับ สี่ กับระดับ ห้า นะครับ หรือม่วงกับทองนั่นเอง ผมก็จะมีเทคนิคช่วงที่ประมาณราว ยี่สิบ หรือไม่ก็ ยี่สิบห้า หรือไม่ก็ช่วง สามสิบ นั้นนะเราจะสามารถหลอมรวมระดับระดับสูงๆได้แล้วนะครับ เพราะว่าไอเทมเราเริ่มมีแล้วนะครับ สมมติในช่วง ยี่สิบห้า ราว ยี่สิบห้า แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะ ยี่สิบห้า เนี่ย หรือก่อนที่จะเจอ creep ละ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เนี่ย ผมจะเริ่มหลอมเป็นของใหญ่แล้วครับ สมมติผ่าน ยี่สิบห้า ไปนะครับ เราจะหลอมได้อีกครั้งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการหลอมเนี่ยมันเป็นการสุ่ม ทำไมผมถึงหลอมจนช่วงนั้น ถ้าสมมุติผมหลอมแล้ว ผมไม่ได้ตามที่ผมต้องการนะครับ ผมสามารถหลอมได้อีกครั้งนั่นเองในช่วงที่ผ่าน turn ยี่สิบห้า ไปอีกทีนั่นเองนะครับ เหมือนกับเราหลอมได้สองครั้งนะครับ ได้แก้ตัวนั่นเอง อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้นะครับ เพราะเราจะได้ของที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ส่วนไอเทมไอเทมในการหลอมนะครับ เวลาหลอมเนี่ยเราจะมีการสุ่มไอเทมใช่ไหมครับ เวลาสุ่มไอเทมเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราไปกดสุ่มเนี่ย ไอเทมที่เราไม่ต้องการนั้นเนี่ย เวลาเราหลอมอีกครั้งเนี่ย ไอเทมนั้นเราจะไม่ได้ เราจะไม่เจอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไอ้กฎตรงนี้เราก็สามารถเอาไปใช้ได้ กรณีที่เราไม่ต้องการใช้เราก็สุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปอ่ะ เราก็จะไม่เจอไอเทมที่เราไม่ต้องการแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้เทคนิคอีกอย่างนะครับ เทคนิคในการเล่นละกันนะครับ หลักๆเลยนะคือเราต้องรู้ว่าเราเล่นอาชีพไหนนะครับ แล้วก็ตัวไหนแบกก่อน จากนั้นเราก็มาเลือกไอเทมเลยนะครับ ว่าเราจะเอาอันไหนใช้อันไหนบ้างนะครับ เราก็เลือกเลือกตั้งแต่แรกเลยนะครับ เวลาเราไม่ได้ไอเทมที่เราต้องการเราก็กดสุ่ม กดสุ่มไปเลยครับ ตัดทิ้งไอเทมที่เราไม่ต้องการไป นะครับเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปอ่ะเราก็จะเจอไอเทมที่เราต้องการนั่นเอง <laughs> ก็จะมีคนบ่นมาเยอะนะครับว่ากดแล้วเนี่ยไอเทมไม่ได้ที่ต้องการนะครับต่อไปนี้ก็คือเราก็กดสุ่มไปเลยนะครับครั้งต่อไปเรามาหลอมอีกเราก็จะเจอไอเทมที่เราต้องการแล้วครับอันนี้ก็คือเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งน่าจะประมาณนี้กับการหลอมไอเทมของผมนะครับไปดูหัวข้อต่อไปเรื่องไอเทมกันดีกว่านะครับผมเอาละครับมาดูไอเทมกันดีกว่าว่ามีอะไรใหม่ๆนะครับมาบ้างนะครับผมก็จะพยายามอธิบายเท่าที่ผมรู้อีกตามเคยนะครับเพราะว่าบางทีมันก็แปลแบบงงๆเนี่ยทุกคนก็งงใช่ไหมครับโอเคไอเทมระดับหนึ่ง สอง สามผมจะอธิบายไปแบบสั้นๆแล้วกันง่ายๆแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไปใช้ระดับสี่ระดับห้ามากกว่านะครับระดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอาไปย่อยหมดนะครับมีไม่กี่ชิ้นที่เราใช้นั่นเองนะครับมาดูชิ้นแรกนะครับอันนี้เป็นเกราะนะครับบวกหกนะครับและอันนี้ไอเทมฟื้นฟูนะครับบวกยี่สิบอันนี้บวก mana ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและอันนี้ ดาบนะครับโจมตีสิบห้าบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก้อนหินสีส้มนะครับบวก เอช พี สามร้อยนะครับ <coughs> คาถานะครับเพิ่มความเสียหายเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม้อันนี้นะครับบวกความเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เพิ่ม mana สี่สิบแต้มเมื่อเริ่มเกมนะครับผลลัพธ์ไม่สะสมกันนะครับถ้าเราใส่เป็นสองอันนะครับใส่แค่อันเดียวต่อคนนะครับผมส่วนอันนี้นะครับโจมตีปกติจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายสองร้อยก็คือคิเล็กนั่นเองคิเล็กนะครับผม อันนี้ blink นะครับส่วนอันนี้นะเพิ่ม output สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่าน summon นะครับก็คือเอาไว้ใส่พวกที่มี summon summon เราก็จะเก่งประมาณนี้นะครับอันนี้ผ้าคลุมล่องหนนะครับต้านเวท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาไว้กันเวทแล้วก็ส่วนล่องหนผมก็ยังไม่ค่อยเห็นความสามารถมันมากเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่คนที่เข้ามาดูในกระดานจะไม่เห็นคนที่ใส่ ผ้าคลุมอันนี้นะครับตอนนี้นะครับเพิ่มหลบหลบหลีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีภูมิคุ้มกันด้านจิตใจต้านการควบคุมของเผ่าพีชได้อย่างนี้เหรอใครรู้ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับไอเทมนี้ส่วนอันนี้นะครับจะลดเกราะห้าเป็นเวลาห้าวินะครับลดเกราะส่วนไอเทมนี้ใช้ใช้สำหรับการยิงนะครับจะเพิ่มระยะการยิงสองร้อยอันนี้โซ่นะครับจะขังศัตรูไว้ขยับไม่ได้เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับคนที่โดนกักขังก็จะไม่สามารถโจมตีหรือเคลื่อนย้ายได้นะครับส่วนอันนี้ไอเทมนี้นะครับเอาไว้ใช้ลดต้านเวทของศัตรูนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินะครับ นี่นะสำหรับสามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับเวลาเราใช้เราก็ควรใช้ในเฉพาะตัวที่ยืนอยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่ามันต้องให้โดนนั่นเองมันจะเบิดระเบิดเป็นควันนะครับโอเคไปดูระดับสองนะครับสีเขียวอันแรกนะครับสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ mana บวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนอันนี้นะครับเป็นคาถาฉีดสร้างความเสียหายสองร้อยหน่วยฉีดแบบสุ่มด้วยนะครับอันนี้นะครับเป็นลดความเร็วของศัตรูนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการฟื้นฟูอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาสามสิบวินะครับเอาไว้ใช้ตัวหน้าเหมือนกันนะครับอันนี้จะเพิ่ม mana สามสิบ นะครับ ให้กับผู้ที่ยืนอยู่ใกล้ๆนั่นเองนะครับ อันนี้ไข่นะครับ ซีซั่นที่แล้วจะหาได้ยากมาก อันนี้มาง่ายมาก เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเห็น insect เยอะหน่อยนะครับ ใส่ลงไปปุ๊บก็จะเป็นเผ่า insect เลยนะครับผม ส่วนอันนี้ครับปลดอาวุธ สาม วินะครับปลดอาวุธ อันนี้เป็นโล่นะครับ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือบล็อกได้แน่ สามสิบ สามสิบ เมื่อได้รับโจมตีพื้นฐาน ไม่สามารถซ้อนกันได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เมื่อได้รับบาดเจ็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่ได้รับภายในสี่วิจะถูกจะถูกแปลงเป็นความเสียหายโดยตรงนะครับ ต่อผู้โจมตีนั่นหมายถึงว่าเวลาโดนเข้าไปแล้วเลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งครับ แล้วมันก็จะคิดความเสียหายที่โดนในสี่วิล่าสุดเนี่ยไปโดนผู้ที่ที่ตีเลียวที่ที่ที่ตีเรานั่นเองนะ โดนแค่ไหนในสี่วิก็กลับไปเท่านั้นนะครับ น่าจะใส่พวกใส่แท้งได้ดีนะใส่แท้ง เมื่อศัตรูมานาเต็มนะครับพันธมิตรเนี่ยจะได้รับป้องกันความเสียหายทางเวท สองร้อย เป็นเวลา ห้า วินะครับ ก็จะใช้ใช้เมื่อเจอกับเวทนั่นเอง พอเวทเนี่ยมานาเขาเต็มปุ๊บเราจะได้กันเวทมา สองร้อย นั่นเองนะครับเนี่ยแต่ว่าก็ต้องยืนอยู่ใกล้ๆนะครับ มันจะได้รับแค่แค่นี้นะครับ ส่วนอันนี้ตีโดนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ใส่แล้วก็จะเป็นเผ่าเผ่านี้นะเผ่าคนแคะนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ <coughs> จะลดการฟื้น Full เอช พี ของศัตรูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วิ เอาไว้ใช้กับพวกที่สามารถฮิลได้นะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นพวกที่เป็น summon นะครับ พวกที่ถูกอัญเชิญมาจะได้รับความเร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เอาไว้ใส่พวก summon พวกหมี พวกหมาอะไรนะครับ ส่วนอันนี้ผมก็ไม่ค่อยไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับ <coughs> มันเป็น ลบล้างด้านลบทั้งหมด น่าจะเป็นคล้ายๆกับคล้ายๆกับสร้อยอันเก่าลบล้างทั้งหมด ระดับสามเริ่มมาใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นหน้ากากดูดเลือดนะครับ มันจะดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มความเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคนใส่เนี่ยจะไม่สามารถใช้ skill ได้นั่นเองนะครับ มันก็จะใช้พวกที่ไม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 ่ใช้ skill นะ พี เอ น่าจะใช้ได้ดี ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสายตีนะครับที่ใช้ สมมุติถ้าไปใส่ลิงนะครับ ลิงก็จะทุบไม่ได้นะครับมันจะได้แค่ดูดเลือดเท่านั้นนะครับ เวลาใส่ก็ระวังไว้ให้ดีนะครับ จะไปใส่ผิดตัวนะครับ อันนี้นะเพิ่มความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างสายฟ้านะครับ ยิงสามครั้ง สร้างความเสียหายเวท หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้บวกเกาะหกนะครับ เพิ่มเกาะให้พันธมิตรนะครับ ที่อยู่ภายในนะจะบวกหกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลดเกาะของศัตรูลงสอง ส่วนอันนี้กระทาอันเดิมนะครับ อันเก่านะครับ ทาอันเก่าก็จะเหมาะกับกากับสายเวทนะครับ สายเวทยิ่งฆ่าศัตรูก็จะยิ่งได้รับ damage เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ง่ายๆ ส่วนอันนี้ก็ไอเทมเก่านะ เอ่อ ต้านเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับพันธมิตรด้วยนะครับ ที่อยู่ในนี้ เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายตรงตรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเสียหายตรงที่เราทำได้นะครับ ส่วนเราตีปุ๊บมันก็จะกระจายเฉพาะตรงนี้นะครับ สมมติตีศัตรูตรงนี้มันก็จะกระจายรอบนี้นะครับ ลองไปคลิกเล่นดูได้นะครับ อันนี้ ของเก่านะครับ ส่วนอันนี้นะครับเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นยิงกระจายนะครับ ก็สร้างความความเสียหายได้อีกหนึ่งคนนะครับ แต่ความเสียหายที่สร้างได้ก็จะแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะรู้สึกเมื่อก่อนมันยิงได้สามคนปะนี่เหมือนยิงได้คนเดียว อันนี้เพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดเกราะศัตรูลงลบสิบนะครับ เป็นเวลา ห้า วินั่น อันนี้ไอเทมใหม่ครับ ไม่มีอะไรมากครับ เป็นของเวทครับ สร้างความเสียหายเวท สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนนี้ก็ของใหม่ครับ กระจกวิเศษ มานา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะโคลน โคลนคนที่ใส่กระจกเป็นสองตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวที่โคลนเนี่ยจะไม่สามารถใช้ความสามารถได้นะครับ แต่ว่าตัวโคลนนี้จะสร้างความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ cooldown ยี่สิบ วินะครับ ยี่สิบ วิมันก็จะเสกมาใหม่อีกสองคนนั่นเองนะครับ ใช้ดีมากอันนี้ลองไปใช้ดูนะครับ อันนี้ก็ไอเทมใหม่นะครับ มานาบวกมานา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะเพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอกับเผ่าหรืออาชีพเดียวกันนั่นเองนะครับ <coughs> ถ้าเจอแบบคู่ต่อสู้เผ่าเดียวกับเรานะครับ ใช้อันนี้มันก็จะเพิ่ม ห้าสิบ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เอาไว้ทำลายคู่ต่อสู้ที่คลาสเดียวกันนะครับ อาชีพเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือคีระนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ใส่ไปก็จะเป็นคีระเพิ่มมาหนึ่งตัวนั่นเอง ช่วงนี้คีระก็โดน nerf ไปแล้วนะครับ nerf ไปประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ไม่ค่อยจะน่าใช้เท่าไหร่ในช่วงนี้สำหรับคีระ ส่วนเกาะนี้นะครับ เพิ่มเกาะบวกหกนะครับ บล็อกเอฟเฟกต์ความเสียหายเป้าหมาย unit และเอฟเฟกต์ไอเทมได้ด้วยนะครับ อาจจะแบบกันพวกโซ่พวกอะไรได้นะ น่าจะเป็นเหมือนสร้อยนะครับสร้อยอันก่อนนะครับ อาจจะเป็นสร้อยใหญ่อะไรเงี้ย แต่ว่าความสามารถที่เพิ่มมามันไม่ได้บล็อกแค่เอฟเฟกต์ความสามารถเนี่ยมันบล็อกเอฟเฟกต์ไอเทมด้วยนะ น่าจะใช้ได้ดีนะครับ อันนี้น่าใช้มากนะ โล่อันนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บล็อกความเสียหาย สามสิบ อันนี้เหมือนจะเป็นโล่ระดับสองของอันนี้นะครับ อันนี้มันใช้คนเดียวใช่ไหมครับ ส่วนโล่อันเนี้ยมันจะเป็นอันโล่ระดับสองบล็อกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคือใครที่อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆคนที่ใช้โล่เนี่ยในระยะเนี้ยก็คือจะได้ความสามารถนี้เหมือนกันนะครับ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บล็อก สามสิบ ความเสียหายนะครับ เป็นเวลา แปด วิ อ่า โอเค เข้าใจละ อันนี้เป็นบล็อกหมู่ บล็อกหมู่นะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็จะ ดูดเลือดจาก skill นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรมากนะครับ พวกใช้ skill Nightmare น่าจะใส่ได้ครับ Nightmare มาดูชิ้นส่วนสำคัญแล้วกันนะครับ ระดับที่สี่กับห้านะครับ สีม่วงกับสีทอง มาดูอันแรกเลยนะครับ เป็นไอเทมเดิมนะครับ refresh นั่นเองนะครับ บวก mana สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะไล่สองรอบนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากผ่านนะครับ ส่วนไอเทมอันนี้นะครับ บวก เอช พี หกร้อย นะครับ ได้รับภูมิคุ้มกันความสามารถเป็นเวลา เจ็ด วิ ภูมิคุ้มกันก็คือไม่ส่วนความเสียหายผลกระทบด้านลบของความสามารถชิ้นส่วน กันเวทนั่นแหละครับ ก็มันมีไหม มันแบบนี้ก็กันกันพวกสปิริตได้ไหมแบบนี้ ใครรู้ช่วยตอบด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจอันนี้ มันเพิ่มความสามารถหรือเปล่า มาดูอันนี้ไอเทมเก่าเหมือนกันครับ บวก regen สามสิบ <coughs> ฟื้นฟู เอช พี ห้าร้อย นะครับ ให้กับพันธมิตรที่อยู่ในระยะนี้ที่กำลังจะตายนั่นเองนะครับ ไม่ได้เพิ่มให้กับตัวเองนะ แล้วก็การรักษาก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัน อันนี้ก็ไอเทมเก่าเหมือนกันนะครับ รับมานา สี่สิบ เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ ก็จะสามารถใช้ skill ได้ไวขึ้น ก็น่าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะใบ้นะครับ ใบ้ศัตรูในระยะนี้นะครับ ใบ้ ปล่อยสายฟ้าไปนะครับ ปล่อยสายฟ้าไปในศัตรูที่ที่อยู่เป็นกระจุกกระจุกนะครับ แล้วก็ลดต้านเวท ของศัตรูลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วิ อันใหม่นะครับ อันนี้หลบหลีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะผลักผู้ที่โจมตีเราไปเนี่ย ระยะประชิด โจมตีระยะประชิดนะ ให้ติดสนะมึนงง หนึ่งวิ ก็เอาไว้ใช้กับตอนที่เจอกับพวก assassin พวกที่ตีใกล้ๆนะครับ มันน่าจะผลักไปผลักออกไปนะครับ แล้วก็ให้ศัตรูเนี่ยมึนงง หนึ่งวิ น่าจะคล้ายๆกับพลังของเผ่าธนูครับ มันผลักทุกคนหรือเปล่าที่โจมตี น่าจะผลักทุกคนนะ ถ้ามันเขียนแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ถุงมือ มันบอกจะ stack ทุก สาม วินะครับ บวกเกราะ สอง ต้านเวทอีกบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด แปด stack นะครับ บวก damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากไปถึง stack สูงสุด ความว่าอันเนี้ยมันจะเวลาใส่ตัวเนี้ยเนี่ย ไอตัวนั้นเนี่ย ทุกๆ สาม วิเนี่ยมันจะเพิ่มเกราะบวก สอง แล้วก็บวก แล้วก็เพิ่มเวทบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ พอได้แปด แปด stack แล้วนะครับ มันจะบวก damage ให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวที่ใส่ตัวเนี้ยมันจะใหญ่ขึ้นด้วยนะ มันจะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ส่วนใหญ่คนที่ใช้ก็เห็นมีม้ามั้งที่ใช้อ่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาบวก stack ด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวที่แบบแป๊บเดียวตายไม่น่าจะใช้ได้นะครับ น่าจะเป็นพวกที่ อึดอึดดูดเลือดได้เพิ่มเลือดได้อย่างเงี้ย มันน่าจะทำให้ถึง แปด stack ได้นะครับ อันนี้ไอเทมเก่านะครับ บวกความเร็ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะลดความสามารถมั้งเนี่ย ปกติที่โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยปะตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบ ตีโดนเหรอ แต่แบบตีโดนแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างงี้เหรอ อันนี้ไอเทมใหม่นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเลยนะกับไอเทมตัวนี้ หลบหลีก ส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่หลบหลีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานเมื่อบาดเจ็บจะเพิ่มโบนัสเหรอ เป็น สอง เท่า ห้า วิ หมายความว่าจะเพิ่มพวกอัตราหลบหลีกกับความเร็วนี่เหรอ เป็น สอง เท่า หมายความว่าหลบหลีกจะเพิ่มเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้มั้ง ถ้าผมเข้าใจณตอนนี้นะครับ ทั้งหมดอันนี้ก็จะอัญเชิญมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นซอมบี้ ก็จะอยู่ซอมบี้จะแบบแบบยิงใช้มีดก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ใช้นะครับ สมมติเอาไปใส่ให้กับสไนอย่างเงี้ย ว่ามันจะ summon มันก็จะ summon เป็นเป็นซอมบี้ธนูนะครับ ส่วนคาถานี้คาถาใหม่นะครับ เพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าจะทำคาถาตีมึนมั้งตีมึนนะครับ ทำให้ศัตรูเนี่ย ระยะ หนึ่งร้อยหกสิบ หลามึนงง เป็นเวลา ห้า วิ และยังสร้างความเสียหายตรงอีก หนึ่งร้อย นะครับ เจาะเกราะป้องกันความสามารถ มันโดยตรงแล้วก็ยังจะเจาะเกราะความสามารถใช้ได้ครั้งเดียวมั้งไม่ใช่แบบไอเทมแบบตีมึนแบบตีแล้วมึนตีแล้วมึนตีแล้วมึนมั้งเนี่ย นั่นบอก cooldown เจ็ดวินะเจ็ดวิก็เป็นไอเทมที่บวก damage แล้วกันนะ บวก damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ไอเทมนี้เป็นไอเทมเวทนะครับ สร้างความเสียหายเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นพวกเวทใช้นะครับ และจะกักขังศัตรูที่มีค่าสูงสุดนะครับ ก็คือศัตรูที่เก่งสุดนั่นเอง ห้า วิ เป็นเวลา ห้า วิ แล้วก็สร้างความเสียหายเวทอีก สองร้อย นะครับ cooldown สิบห้า วิ คนที่กักขังก็จะไม่สามารถโจมตีและเคลื่อนที่ได้นั่นเองครับ มันก็จะกักขังเป็นบริเวณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นโซ่ที่กักขังหมู่มั้งน่าจะกักขังหมู่นะครับ มันมันจะเป็นวงกว้างอย่างนี้เลยเวลาใส่โซ่นะครับตัวนี้ชุดเกราะนะครับ บวก หก ต้านเวทอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นชุดเกราะต้านเวท อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสร้อยแน่เลยสร้อยใหญ่สร้อยใหญ่เก่าครับ เพราะว่ามันจะลบล้างด้านลบทั้งหมดนะครับ ลบ buff ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันเอฟเฟกต์ด้านลบอีก สอง วิ เอาไว้สู้กับสปิริตได้นะ ก็เผาธนูได้เหมือนเป็นเหมือนเป็นสร้อยใหญ่อันเก่าครับสร้อยใหญ่อันเก่า ลบไอเทมที่สูงกว่าไม่ได้นะ สูงกว่าก็น่าจะเป็นพวกนี้แหละโอเคมาดูไอเทมทองนะครับ อันนี้เป็นอันเก่านะครับ บวก เอช พี เก้าร้อย แล้วก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ยังฟื้นฟูอีก เอช พี อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอเทมเก่านะครับ ผมผ่านแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ไอเทมเก่านะครับ บวกเกราะ สิบห้า แล้วก็เพิ่มเกราะให้พันธมิตร สามร้อย หลานะครับ เพิ่มให้ สิบ บวก สิบ มั้งนะครับ บวก สิบ แล้วก็ลดเกราะศัตรูอีก สิบ อันนี้ก็เสกแกะนะครับ ไอเทมเก่านะครับ สร้างความเสียหายเวท หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช้กับพวกสายเวทนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นไอเทมที่สายเวทที่โหดที่สุดแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่ามัน หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เสกให้เป็นเพนกวิน ห้า วินั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไอเทมเก่านะครับ ความเพิ่มความเร็ว หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะปล่อยสายฟ้าไปยังศัตรูนะครับ เด้งได้มากกว่า ห้า ครั้ง สร้างความเสียหายเวท สองร้อย damage นะครับ cooldown ศูนย์จุดห้า วิเก่าเนี่ยมาดูไอเทมใหม่นะครับ ไอเทมอันนี้น่าจะโอเคเลยสำหรับสายตีหรือไม่ก็สายสายตีหรือไม่ก็สายสาย skill ใช้ได้หมดนะครับ อันนี้เพราะว่ามันจะดูดเลือดจากการตีเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดจาก skill อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะเพิ่มแล้วก็จะได้รับอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีที่ดูดเลือดแล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากความสามารถทุกๆ สี่เปอร์เซ็นต์ที่ เอช พี หายไป เอช พี หายไปผมไม่เข้าใจว่ามันของเราหายไปหรือของเก่าหายไป เอาเป็นว่ามันจะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ จากความสามารถโจมตีกับ skill นั่นเองครับ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ความสามารถมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ มันก็จะดูดเลือดดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ไอเทมนี้ดีมากนะครับ มาดูอันนี้นะครับ ไอเทมคีนะครับ อันเก่านะครับ บวกบวก damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างความเสียหาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือดาบคีนั่นเองนะครับ มาดูไอเทมใหม่นะครับ อมตะบวก เอช พี เก้าร้อย นะครับ ไอเทมเนี้ยมันจะใช้งานก็เมื่อเมื่อตอนที่ใกล้จะตายนั่นเองนะครับ ใกล้จะตายเนี่ยเราจะอมตะเป็นเวลา สาม วิ ก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนใช้ได้ดีก็ลองไปประยุกต์ใช้นะครับ น่าจะเป็นพวกดูดเลือดแหละ เพราะว่าอมตะปุ๊บสามวิใช่ไหมมันอาจจะเด้งเลือดกลับมาได้นะ ถ้าใส่อันนี้คู่เข้าไปนะ combo กันนะครับก็ลองไปใช้ดูนะ ส่วนอันนี้ไอเทมใหม่นะเป็นมงกุฎเรียกว่าเสกฝนลงมาโปรยปลายนะครับ มันจะเพิ่มการหลบหลีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายตรง หนึ่งร้อย หน่วยให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะของตัวเรานะครับ ทุกๆสองวิเนี่ยมันจะยิงฝนลงมานะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ยังทำให้ศัตรูในบริเวณที่อยู่ที่โดนฝนมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้ทำให้เขาตีมิดนะครับ ตีไม่โดนนั่นเองนะครับ เป็นไอเทมที่โอเคเลยเอาไว้ใช้กับพวกสายตีได้นะครับ สายตีได้ดีนะ แต่ใส่กับพวกที่แท้งๆหน่อยนะ เพราะไม่งั้นถ้าใส่ไปแล้วตัวที่ใส่ไปนี่ตายง่ายนี่แบบจบเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ไอเทมใหม่นะครับ ไม้กายสิทธิ์นะครับ ความเสียหายเวทเนี่ยบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นของเวทนั่นเอง พวกสายเวทนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายตรง แปดร้อย บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี H ให้กับศัตรูแบบสุ่มหนึ่งตัว และทุกๆ ทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพิ่มความเสียหายโดยตรงเป็นเวลา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด อันนี้ก็ต้องไปคำนวณนะครับ เอช พี สูงสุดหมายถึงเลือด เลือดนั่นเองนะ อันนี้ผมก็ ผมก็ยังงงๆนะ ใครเข้าใจคอมเมนต์มาด้วยละกันนะครับ อันนี้เป็นคาถาฉีดนะครับ ส่วนอันนี้ดาบนะครับ ดาบใหญ่ตายแล้วก็ตกนั่นเองนะครับ บวก ห้าร้อย damage เลยนะครับ ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์บวก ห้าร้อย เลยนะครับ เป็นดาบใหญ่นั่นเอง ก็ยังไม่เห็นมีคนใช้เท่าไหร่นะ ไอเทมอันนี้นะครับ ไม่มีคนกล้าใช้เท่าไหร่นะ คือคือถ้าตายเนี่ยดาบมันก็จะตกหายไปนะครับ แล้วก็จะ drop สุ่ม ก็มีโอกาสที่จะได้ของทองเนี่ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ มันบอกไม่สามารถหลอมไม่ได้ หมายความว่าตอนที่ยังไม่ตกนะ ตอนที่เรามีไอเทมเนี้ย อันเนี้ยเอาไปหลอมไม่ได้นะครับ แค่นั้นประมาณนั้นนะครับ ไอเทมนี้ก็เป็นไอเทมบล็อก damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บล็อก ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ บล็อก ห้าสิบ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อนความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ และค่าลบที่กำหนดเป้าหมาย unit เหมือนจะสะท้อน debuff ด้วยเหรอ น่าจะนะครับ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสะท้อนความเสียหายทั้งหมด แล้วก็ debuff ด้วยนะครับ บอกไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับ และมีค่าสูงเหนือกว่าการคำนวณ อันนี้ผมไม่เข้าใจแล้วนะ อันนี้มันก็คือเอาไว้ใส่กับพวกสายแท้งนั่นเอง สะท้อนแบบเต็มร้อยเลยนะ เอาละครับ นี่ก็เป็นข้อมูลไอเทมใหม่นะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆที่ผมมีที่บอกทุกๆคนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนใครที่มีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ในใต้คลิปนะครับ ช่วยๆเหลือกันนะครับ โอเค แล้วไปเจอกันในเกม Auto Chess นะครับ สวัสดีครับทุกๆคน